อีกหนึ่งคำถามคลาสสิกครับ เชื่อได้แค่ไหนคะ เวลาผู้ชายมารีบบอกรัก อันนี้นะครับผมจะเตรียมคำถามไว้ให้คุณหนึ่งคำถามเอาไว้ให้คุณถามเขา คำถามนี้คือคุณไปถามเขาว่า รักคุณด้วยสาเหตุอะไร นะฮะเพราะว่าความรักมันต้องมีสาเหตุนะครับถ้าเขาบอกว่ารักเพราะคุณสวยอันนั้นเขามองคุณแค่เปลือกนอกแล้วก็มองลิงก์ไปถึงด้านเซ็กส์ถ้าเขาบอกว่าเราเข้ากันได้สุดๆคุณบอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะคนเราเพิ่งรู้จักกันนะครับจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ นะครับเขาชอบอะไรเขานอนแบบไหนเขานอนกรนไหมอะไรยังไงคุณยังไม่รู้เลยนะครับดังนั้นนะครับคำถามนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเชื่อเขานะครับคุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเขารักคุณเพราะอะไร ถ้าคุณยังไม่สามารถตอบคำถามนี้กับตัวคุณโดยชัดเจนโปร่งใสแจ่มแจ้งได้แสดงว่าความรักนี้ยังไม่ใช่ความรักเพราะว่าความรักจริงๆแล้วมันใช้เวลานะครับแต่เขาหลงคุณได้เห็นคุณสวยนะครับเห็นคุณร้องเพลงเก่งเห็นคุณเต้นเก่งนะครับมองโปรไฟล์คุณอะไรคุณแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยหลงรักดีกว่าอันนั้นไม่ใช่ความรักอันนั้นเป็นแค่ความหลงนะครับดังนั้นเวลาที่ใครมาบอกรักเราลองถามกลับตัวเองว่าเราไปทำอะไรให้เขารัก ถ้าคุณยังไม่ทำอะไรเลย นะแค่เดินสวยไปสวยมาแล้วเขาบอกว่ารักนั่นหมายความว่าเขาหลงรักแค่ในเปลือกนอกของคุณซึ่งตรงนี้มันลิงก์ไปสู่อะไรอารมณ์ทางด้านเซ็กส์หรือการร่วมเพศเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถจะตอบได้นะว่าเพราะอะไรนะครับแต่ สิ่งที่เขาจะตอบเนี่ยผมยังบอกไว้ว่ามันต้องเป็นใช้เวลาร่วมกันพอสมควรเห็นความน่ารักของคุณเห็นคุณทำงานเห็นไลฟ์สไตล์คุณนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าเขา get ทุกอย่างแล้วเขาก็ยังตามคุณมาแล้วบอกว่าเขาชอบทุกๆสิ่งนั้นนะครับที่เป็นชีวิตของคุณและพร้อมจะพัฒนาไปกับคุณอันนี้ถือว่าใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่า7วัน15วันแล้วบอกรัก ถามเข้าไปเลยครับว่ารักคุณเรื่องอะไรแล้วบางทีคุณอาจจะได้คำตอบชัดเจนว่าอ๋อเป็นแค่ เปลือกนอกเท่านั้นเอง